สืบเนื่องจากว่าในช่วงนี้นะครับในส่วนของจังหวัดกระบี่เนี่ยจากการสอบสวนโรคนะพบการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะครับเพิ่มขึ้นจำนวนมากนะครับ สาเหตุสำคัญประการหนึ่งก็มาจากกลุ่มนะครับแม่ค้าขายอาหารทะเลนะครับซึ่งไปนำเชื้อนะครับจากพื้นที่เสี่ยงนะเข้ามาแล้วก็เกิดการแพร่ระบาดนะครับในพื้นที่จังหวัดกระบี่นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ของอำเภอคลองท่อมอำเภอเหนือคลองแล้วก็อำเภอเมืองนะครับวันนี้ก็เลยนำทีมนะครับก็มีท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับท่านนายกสมาคมประมงท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านกำนันผู้แทนส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นประมงศูนย์ปีโป้หน่วยป้องกันทรัพยากรทางทะเลนะครับ มาดูนะครับเนื่องจากว่าบริเวณแพปลาในเขตอำเภอเมืองเนี่ยเป็นแพที่ใหญ่ที่สุด นะครับซึ่งมีเรือเนี่ยเข้าออกนะครับแล้วก็มีแม่ค้าปลาเนี่ยมารับซื้อปลาจำนวนมากนะครับแต่ว่าเป็นการการทำการประมงเนี่ยเป็นเรือของเฉพาะในกระบี่นะครับเพื่อเป็นการป้องกันนะครับการแพร่ระบาดวันนี้ก็เลยลงมาดูพื้นที่กันนะครับเพื่อที่จะไปพูดคุยในวันจันทร์นี้ที่จะถึงนี้นะครับในการที่จะวางมาตรการนะครับในเรื่องของความปลอดภัยนะครับการจัดระบบระเบียบต่างๆนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา นะครับก็คิดว่า จากวันนี้ที่มาดูนะครับก็มีการจัดไปในระดับหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามคงจะต้องเข้มงวดนะครับแล้วก็คงจะต้องจัดระเบียบเพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนมากที่สุดครับ
ท่านครับเดี๋ยวมาตรการนี้เดี๋ยวเราจะประชุมในวันจันทร์นะครับเข้าๆมีอะไรบ้างครับที่ว่าจะต้องเข้มงวด
ก็ในวันจันทร์นี้ก็จะมีการเชิญนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาคมประมงนะครับแล้วก็เจ้าของแพปลาทั้งหมดในจังหวัดกระบี่นะครับรวมถึงทางสาธารณสุขจังหวัดนะครับโดยทางสาธารณสุขเนี่ยจะวางมาตรการนะครับออกแบบนะครับวิธีการเพื่อความปลอดภัยนะครับของสถานที่กรณีแพปลาของทั้งจังหวัดทั้งหมดเพื่อใช้เป็นบรรทัดฐานนะครับในการไปจัดระบบนะครับเพื่อความปลอดภัยให้กับแพปลาของทั้งจังหวัดกระบี่นะ